โดย เป็นอะไรบาดนี่ ไข้เติบบ่
ไว้แน่อยู่
ไข้แน่นั่นบ่
แม่น
กล้าเว้าได้ว่าไข้แน่เลยบัดนี้เนาะ แต่เก่านี่บ่ได้ว่าไข้เด้เนาะ
ถามยามใดมีแต่ว่าเจ็บอยู่เนาะ
<laughs> เออ เจ็บก็ว่าเจ็บ บ่เจ็บก็ว่าบ่เจ็บเด้อน้องเด้อ
เอ้ยบ่เสียได้ลงเม็ดแต่ใด
บอกตาม อาการที่เราเป็นนั่นแหละ ต้องเอาไปล้างอยู่ในน้องเอ้ย เบิ่งคักแล้วบ่ได้ดอกฝนมาเด้
ลงเม็ดเลยเนาะ
ไปล้างอยู่ในได้อ่านหนังสืออ่านได้บ่ จะอ่านบ่อ่านบ่อยู่
บ่แยกออกอะนะ
แยกออกกันบ่
แม่น
เบิ่งอ่านบ่ได้แต่ว่า ฮู้จักคือว่าบอกกันได้แม่นบ่
แม่น
นี่สมมุติว่าตัวใดมีสามเวลาน่ะเพิ่นสิเขียนไว้ เช้า เที่ยง แลงนี่ สมมุติว่าเวลาเดียวน่ะเพิ่นสิเขียนอันเดียวแถวเดียวนี่
มันมีตอนแลงเนาะได้บ่เสีย มันมีตอนแลงแล้วก็ตอนเช้ามีอยู่นะ
บ่มันก็
แยกไว้เนาะ
เออนี่ เราสิจื่ออยู่ดอกเพราะว่านี่ ตอนเช้านี่สามนี่ นี่อันนี้ก็ ตอนเช้านี่ นี่ตอนแลงนี่
ตอนแลงสิมีจักถุงบ่สามถุงบ่ตอนแลงตัวเดียว
ตอนแลง ตัวนี้ตอนเดี๋ยวตัวนี้
ลองแยก
สามเวลานี่เนาะ
ลองแยกออกก่อน
สามเวลา ตัวนี้ตอนแลงตอนแลงนี่มีสองนี่ ตัวนี้ก็มี สามเวลา ตัวนี้เช้ามิดแลงมิดตัวนี้ ตอนแสดงว่าตอนเที่ยงบ่ได้กินตัวนี้
แม่น
นี่มันเป็นหมวดอยู่นี่ นี่ ปอ พี่น้องเอ้ย
จักถุงบ่เสียงนะ
สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าถุงเก้าเม็ด
เก้าเก้าเม็ด รวมเบิดนะ แต่ว่าตัวนี้นะมันจะมีแบบนี้นี่หมวดมันนี่ นี่สามหมวดนี่
อ่า
ตัวนี้เช้าแลง เอายากระติ้วมาขอดไว้ให้ลาวบ่ ให้จื้อนะ บอกเอานี่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนมารอบแรกกับฝนตก หลังจากที่ว่าพาทางบ่าวสิงห์เพิ่น กลับมาแต่หาหมอกะ ฝนตกอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวผู้สายรุ่งพี่น้องเอ้ยเห็นสายรุ่งแล้วบาดนี้เนาะ ผู้ ปอโธเนาะ เป็นวงวักใหญ่วักกว้างเลยพี่น้องเอ้ย สายรุ่งพี่น้องสายรุ่ง อ๋อแสดงว่าฝนตกแห้งทางนั้นเนาะ อ๋อโต มืดผ้ามืดฝนมืดกำลำเหล่มาอีกเลยพวก บัดทางตะเวนก็เห็นตะเวนพี่น้องเนาะผู้ทางนั้นก็ได้ <laughs> โอ้ยเนาะฝน ตกเป็นบางพื้นที่บางเขตเนาะ ตกมาแล้วตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย รถเที่ยวทางกายไปมาเนาะ เอากราบทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะพบกับช่องบ่าวแสน อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะตอน ยามค่ำยามแลงเนาะหลังจากที่ พาทางน้อง บ่าวสิงห์เพิ่น ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเนาะซักหืดซักยา เนาะตอนนี้ก็ถือว่า กลับมาแล้วกลับมาแล้วกับฝนตกอีกบาดนี้ โอ้ยเนาะ สิได้อยู่บ่นี่เนาะน้อง สิจู้ไผได้อยู่บ่ล่ะนี่ ลองเบิ่งบ่ มันสิบ่ได้ยับเข้าไปในบ่
ฝนตกได้บ่สิ
ต้องเอาหม้องนั้นเนาะ
นั่นน่ะถ้าว่ามันตกแห้งมันก็เปียกอีกคือเก่ามัน
บ่จังว่าข่อยมาให้ <laughs> ตกโลดเนาะ โอ้ย
แสดงว่าเจ้ามาแบบชุ่มเย็นได้บ่เสีย
มาซุ่มเย็นดีดอกอันนี้เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเอาเสียงสบายดีพ่อแม่พี่น้องดู โดย เป็นอะไรบาดนี่ ใครเติบบ่ ใครแน่นั่นบ่ กล้าเว้าได้บ่ใครแน่เลยบัดนี้เนาะ แต่เก่านี่บ่ได้ว่าใครเด้เนาะ
ถามยามใดมีแต่ว่าเจ็บอยู่เนาะ
<laughs> เออ เจ็บก็ว่าเจ็บ บ่เจ็บก็ว่าบ่เจ็บเด้อน้องเด้อ
เอ้ยบ่เสียได้ลงเม็ดแต่ใด
บอกตาม อาการที่เราเป็นนั่นแหละ ต้องเอาไปล้างอยู่ในน้องเอ้ย เบิ่งคักแล้วบ่ได้ดอกฝนมาเด้
ลงเม็ดเลยเนาะ
ไปล้างอยู่ในได้อยู่ดอก ของ่ายเข้าไปในเพิ่นก็ได้ ควันมันก็สิควันอู้แน่แล้วก็แต่ว่าก็มันลุกเป็นไฟได้ก็ได้อยู่ดอกเราก็จุบ่ได้ โอ้มันขนาดเนาะข่อยก็ได้ เอาว่าได้ฝนตกยามนั้น <laughs>
มาแบบชุ่มเย็นเลย
บ่ บ่โอ้ โยโยโย โอ้ยเบิ่งเอาก่อนเนาะเด้อ
ว่าพ่อเห็นน้องตีว่าตีว่าตี
โอ้ย
ตีแล้วบ่ได้
มันคือบ่ลงทางนี้วะ เราต้องดึงพยางค์ไหมว่าบ่ตึงบ่ เนาะพยางค์บ่ตึงบ่
ว่าหาไม้ซ่อนว่าแสนเลย
ฮะ
หาไม้ซ่อนเลย
ซ้อนขึ้นอีกเนาะ
แม่
ซ้อนมันก็ยังคือเก่านี่มันต้องเอา มันต้องเรียบๆจังได้นะ
สั่งสีวะเนาะสั่งสีมา
เออ
แกะทางดุมบ่เนาะ
เอาบ่ได้บ่
เป็นน่ะ
ตัวนี้ก็มีบ่น้อง
เอาสังกะสีมาปกทางดุมบ่เนาะมากาดอีกเด้
เออ นี่วิธีจุอันว่าสุมไฟเพิ่น เพิ่นบอกว่ากินข้าวแล้วยังกินยาบ่วันนี้น่ะ
แม่น
เจ้าแนะนำเพิ่นน่ะบ่
แนะนำแล้ว เราบ่จื่อ เจ้าแนะนำอีกก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แต่ว่าเราบ่จื่อ
อึ๊บ เดี๋ยวเพิ่นดังไฟก่อน อ๋อ เบิ่งเอาจักอย่างนี่
โอ้ หลายซ้ำ ข้อยว่าแต่เราบ่จื่อนะ
บ่ ให้เบิ่งตัวอย่าง เจ้าอ่านหนังสือเป็นบ่
ก็
อ่านหนังสือนี่อ่านได้บ่ จะอ่านบ่ อ่านเบิ่งอยู่
บ่แยกออกอะนะ
แยกออกกันบ่
แม่นๆ
เบิ่ง อ่านบ่ได้ แต่ว่าฮู้จักคือว่าบอกกันแม่นบ่
แม่น
นี่ สมมุติว่าตัวใดมีสามเวลาน่ะ เพิ่นสิเขียนไว้ เช้า เที่ยง แลงนี่ สมมุติว่าเวลาเดียวน่ะ เพิ่นสิเขียนอันเดียว แถวเดียวนี่
มันมีตอนแลงนำได้บ่เส มันมีตอนแลง แล้วก็ตอนเช้ามีอยู่นะ
บ่ มันกะ
แยกไว้เนาะ
นี่ เราสิจื่ออยู่ดอก เพราะว่านี่ ตอนเช้านี่สามนี่ นี่ อันนี้กะตอนเช้านี่ นี่ตอนแลงนี่
ตอนแลงสิมีจักถุงบ่ สามถุงบ่ ตอนแลงตัวเดียว
ตอนแลง ตัวนี้ตอนเดี๋ยว ตัวนี้สามเวลานี่เนาะ
ลองแยกออกก่อน
สามเวลา ตัวนี้ตอนแลง ตอนแลงนี่มีสองนี่ ตัวนี้ก็มีสามเวลา ตัวนี้เช้าเม็ด แลงเม็ด ตัวนี้ ตอนแสดงว่าตอนเที่ยงบ่ได้กินตัวนี้
แม่น
นี่มันเป็นหมวดอยู่นี่ นี่ ปอด พี่น้องเอ้ย
จักถุงบ่เสียงนะ
สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเม็ด รวมเบิดนะ แต่ว่าตัวนี้นะ มันจะมีแบบนี้นี่ หมวดมันนี่ นี่สามหมวดนี่ ตัวนี้เช้าแลง เอายากระติ้วมาขอดไว้ให้ลาวบ่ ให้จื่อนะ บอกเอานี่แหละเนาะ
เดี๋ยวบอกเอาก็ได้ สิจื่ออยู่ จื่อเม็ดนะบ่เนาะ
บ่ หนังสือนี่ แต่ว่าเราแยกได้อยู่นี่ นี่ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ตอนเช้า ตอนเช้าแล้วก็ตัดมาตอนแลงเลยนี่น้องเอ้ย นี่ ตอนเช้าแล้วตัดมาตอนแลงเด้อ นี่เด้อ นี่ตอนเช้า กินตอนเช้าปุ๊บแล้ว ตัวนี้ตอนแลงยังกินอีกบัดนี้ บัดตัวนี้นี่ ตัวนี้เนี่ยตอนเช้า กินตอนเช้าเลยเม็ดเดียว แล้วแลงเลย แล้วทั้งเที่ยงทั้งแลงเลยตัวนี้นะ
มื้ออื่นจะกินไหมเนาะ
มื้อนี้กินไหม
ตอนเช้า
บัดตัวสองอันนี้เด้อน้อง สองอันนี้นะ เฉพาะตอนแลงนี่ นี่สองอันนี้เฉพาะตอนแลงนี่ ตอนเช้าคือบ่ได้กิน ตอนเช้าบ่ได้กินเด้อสองอันนี้เด้อ
แม่นบ่
กินแต่ตอนแลง แบบซี้นี่ แต่ว่าตอนเช้ากินตอนเช้าพุ่น นี่เฮาสิกินแต่หมวดนี้ตัวนี้น่ะสามเวลาเลยตัวนี้เด้อหลายๆนี่เด้อ สามเวลา ตัวนี้ กินตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงเลยตัวนี้ มันเป็นหมวดเป็นหมวดอยู่นี่ แต่ข้อยสิหัดไว้ต่างหากให้เจ้าบ่จื่อ
คันสิติ๊กมิกไว้ก็ย้านบ่จื่ออีกเนาะ
บ่จื่ออีกติดไว้ก็
อันนั้นว่านะ
ตัว ลอยดีเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยตัวนี้เวลาเดียวกันเบิดนี่ เป็นเวลาเดียวกันให้น้องเพิ่นกิน เวลาเดียวกันตัวนี้
สีเขียวเนาะ
ตัวนี้ตลอดทั้งเช้าทั้งแลงตัวนี้
ทั้ง เช้าเที่ยงแลงเนาะ
ตัวนี้สองอันนี้แลงอย่างเดียวตัวนี้เด้อน้อง แลงอย่างเดียวตัวนี้ สองอันนี้แลงอย่างเดียว มันต้องแยกเป็นหมวดไว้นะอย่าว่าบ่จื่อ เพราะเราอ่านหนังสือบ่เป็นเด้ นี่อันนี้ป้ายข้อยเขียนไว้ <laughs> นี่แลงอย่างเดียวเลยเจ้าเบิ่งอันนี้มันเป็นหมวดอยู่ดอก นี่ตอนเช้านี่เช้ายัง นี่แล้วจื่อมิดมันเอาบ่ อ๋อ คนละแบบอยู่มีคนละแบบอยู่นี่ มันคนละมิดอยู่นี่เด้ นี่มิดมันเป็นจังซี่นี่ นี่โตมิดมันเป็นจังซี่นะเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวเด้อน้องเด้อนี่มิดมันเป็นจังซี่นี่ มันจะเป็นออกน้อยๆทางในน่ะ แต่ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่มันจะเป็นสีนี้ และตอนเช้าแหละตัดมาตอนแลงเลย สีนี้นี่ มันมีสองเวลานี่ตัวนี้นะตอนแลงอย่างเดียวตัวนี้เม็ดน้อยๆเด้อนี่น้อยๆนี่ สองอันนี่ ตอนแลงคือว่าเจ้ากินข้าวแล้วนี่ ตอนแลงกิน แล้วกินตัวนี้ ตัวนี้นะปะตัวนี้บ่ได้ยังบ่ได้กินเลยมื้อเช้ายังกินตัวนี้ เอาพี่น้องเนาะแยกเป็นหมวดไว้ให้เพิ่นให้เพิ่นบ่จื่อ เบิ่งเพิ่นกวดก่อน ให้เพิ่นหลังไฟต้มน้ำลวกโจ๊กเขาซื้อโจ๊กให้เพิ่นพร้อมกินนี่เนาะ
แม่น
ซื้อโจ๊กกับขนมแน่พี่น้อง ซื้อโจ๊ก โจ๊ก หมูสับเนาะนี่
ขนมรสโจ๊กบ่
ฮะ
ขนมรสโจ๊กเด้
ใช้ขนม
โจ๊กหมูเด้ เด้เทิงสามกินเด้
อ๋อ
สามเทิงสายขนมรสโจ๊ก
หมูสับรสหมูสับ กับขนมใช่ไหมเพิ่น
กินความร้อนแหละ ก็ละห้องจอกๆอยู่
เพิ่นว่าตับบ่อยากดีปานใด เพิ่นกวดอยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ตามนี้เลย ว่าจะดี แคปไปให้ก่อนนะ เพิ่นว่าสมมุติว่าเรากินยาตัวนี้มันดีขึ้นแล้วอะ แต่ว่าสามารถต่อยาได้ สมมุติว่าเราอยากไปต่อยาอย่างซี้นะ เพราะว่าอาการเรามันดีขึ้นอะ ยังบ่ทันได้เซาคักแหละ ถ้าเราเซาแล้วก็แล้วไป ก็บ่ได้ไปอีกเนาะ ถือว่าเพิ่นกวดมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไว้เพิ่นบาดนี้ โธ่ เนาะ ดังไฟ
มันกุ้ม
<laughs> อันกุ๊ก โอ้ คันบ่อยู่พี้ก็บ่ มันบ่ไหม้เตียงเอาบ่ บ่ได้ดอกเนาะ
มันใกล้อยู่เด้
ฮะ
แต่ว่ามันใกล้
บ่ว่าเฮาค้างหม้อใช่มันก็บ่เป็นหยังดอก ค้างหม้อใส่มันก็ได้แหละ พี่น้องเอ้ย อย่าบอกนะว่าเอาเข้าไฟเข้ามาบัดเช้าตกอะ <laughs> มื้อนี้กินข้าวจักเทื่อแล้วว่าสิ
กินตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยง
อ๋อ แสดงว่ากินสองเทื่ออยู่แม่นบ่
แม่น
เทื่อที่สามมื้อแลงเนาะ
กินโจ๊กกันแหละช่วงนี้เด้อ ถ้าว่าโจ๊กมันเบิดกะต้มข้าว หุงข้าวเจ้าหั่นกิน กินแนวอ่อนๆ ก่อนช่วงนี้นะ เพราะว่าทางหมอเพิ่นกะ เพิ่นให้งดอาหารประเภทพวกแข็งข้าวเหนียวซี้นะ อันใดที่ว่ามันงดได้เฮาก็ลดไปก่อน ตามที่ว่าคำแนะนำของเพิ่นนั่นแหละ บ่ได้มีอาการแนวใดแต่ว่าหลังจากที่มาแต่หาหมอนี่
บ่มีหยัง
พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเอาไว้นี่ได้ บางเทื่อแบบว่าบ่อยู่ซี้นะ <laughs> ก็ปกติพี่น้องเนาะ กลับมาก็ยังปกติ เครื่องของเฮาก็บ่มีหยังนั่น มาเถอะ ข้อยสิออกได้บัด เบิ่งคอนเทนต์นี่ เจ้า ให้น้องเพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซะก่อนเนาะ เพิ่นสิต้มน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้มน้ำมัน จก จก
นำพระเจดเลย
เนาะ ว่าดอกอันนี้ มันคือนำข่อยวะ ข่อยคือจั่งว่าไปตามทางเรื่อยๆ อยู่กะ <laughs> ตัวนี้ของข่อยบ่
บ่แม่น
ฮะ ข่อยเนี่ย ข่อยใส่ถุงไว้ น่ะ ของเราก็ โธ่ ควันพี่น้องเอ้ย
จุดไฟต้มน้ำ จกๆ เนาะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยท้องเราฮ้องจอกจอกอยู่เด้
โอ้หิวข้าวเนาะกระเพาะเด้
พอวันฮอดเวลาเดี๋ยวนี้
มันเป็นกระเพาะ กระเพาะเพิ่นว่า
เพราะว่าเรากินข้าวบ่เป็นเวลานี่มันอยากมีอาการอีกเลยเด้
เพิ่ นว่าเป็นกระเพาะเด้ เอาคอนก็ได้ มันเซาเลยตัวนี่ โอ้ขี้ตัวข่อยดี
อันนั้น น้ำบ่เสียดีเอ้าขี้ดินลงเม็ดดีเด้
เออ ไผสิบ่อยากย้ายเข้ามาติเอาได้นำข่อยดีบ่นี่
เอาอีดีเด้อหั่นน่ะบ่อยู่
มันก็อย่าเกินนะว่า เซาเลย
เออ
เอาได้จุหั่นแล้วก็จุไปให้ก่อน
พอดีได้อูดยุงเลย
ได้ซุ่ม ได้ซุ่มอยู่หั่นแหละ
อูดยุงเลย
อุดยุงจังบ่มาใกล้
แม่น
เนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋บ่สิความรู้สึกตอนนี้
ว่า
คอน
รู้สึกดีบ่มานั่งอยู่นอกพี่
ความรู้สึกคอน
ความรู้สึกคอน
คอนแล้วว่าอูด
ความรู้สึกคอนหน่อยหนึ่ง <laughs> รู้สึกดีขึ้นเนาะ
แม่น
รู้สึกดีขึ้นกว่าเก่า ต่างกันอยู่บ่ไปอันคลินิกอยู่นำบ้านกับอันว่าไปหาหมออยู่พู้
ก็แตกต่างกัน
แตกต่างกันบ่
แม่น
บ่คือกันเนาะ
แม่น
เออเพราะว่าอันนั้นเพิ่นไปกวดอยู่อันว่า อันนั้นน่ะอิหยังนะหม้องสมบูรณ์พาไปน่ะเพิ่นเอิ้นสุขศาลาบ่
แม่น
สุขศาลาบ้านเนาะ
แม่น
เอออาจจะแม่นเว้าเพลงให้เพิ่นฟังแม่นบ่ เราเว้าเพลงว่าเราเจ็บแบบนั้นแบบนี้คือกันแม่นบ่
แม่น
แต่ก็บ่ได้กวดแม่นบ่
แม่น
เพราะว่ามันเป็นสุขศาลาบ้านเนาะ
แม่น
มีแต่เว้าเพลงสู่ฟังแล้วก็เพิ่นซักยาให้
แม่น
อันนี้เพิ่นกวดคักแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกวดเพิ่น เจาะดอกเจาะเลือดคักแน่ บัดนี้ฉีดยาให้เข็มหนึ่งเนาะ
แม่น
แล้วก็เจาะเลือดเข็มหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่เราไปมื้อนี้นะ ก็ หลังจากที่ว่าใส่ยาเข็มหนึ่งปึ๊บเนาะกลับมาทาง น้องสิงห์เพิ่นก็ถือว่า รู้สึกดีขึ้นเนาะ รู้สึกดีขึ้นบัดนี้ เจ้ากินข้าวแลงน่ะเจ้ากินถือกินยาเด้อ
โอเคเลย
เจ้ากินยา เดี๋ยวเจ้ากินข้าวเลยก็ได้เดี๋ยวต้มน้ำต้มหยังแหละลวก โจ๊กกินแหละบ่สิจัดยาให้อย่าว่ากินบ่ถูกนะเดี๋ยวมื้อหน้าจะกินใหม่อีกบัดนี้ อย่าว่าจะกินบ่ถูกตอนแลงนี่กินยาเลยเพิ่นว่านะ กินยาลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ให้มันเซาหั้นแหละน้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็งดหยังได้ก็งดไปก่อนเด้อเพื่อสุขภาพเราเองนี่แหละให้มันดีมันเซาเด้อ โดย ที่ผ่านมานี่ สมมุติว่าเจ้าเป็นแบบนี้นี่กะทันหันแบบซี้เจ็บท้องเจ็บหยังเจ็บไข้ได้พยาธินี่ เจ้าเฮ็ดแนวใด ที่ผ่านมาน่ะเป็นสมมุติว่าเจ็บท้องบ่เป็นไข้บ่นี่เจ้าเฮ็ดแนวใดแต่เก่า คือสมมุติว่าบ่มีพวกว่าพาไปหาหมอซี้หั้นนะ
ก็แนวนี้แหละอยู่แนวนี้แหละ
อยู่จนเฒ่าเซาเองเลยนี่
แม่น
<laughs> คำว่าเป็นหนักก็คือแบบบ่รอดเนาะ
แม่น
เฒ่าเซาเอง
แม่น
โอ้โต้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันสิว่าสิไปหาเงินนะเอ้ยสิว่าสิไปหาอันมุดหาหมอก็เราบ่มีเงินเนาะ เราบัดบ่มีเงินพาไปเราบัดบ่มีเงินไปเนาะ เบิดอยู่ล้านปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ล้านเก้าเอาง่ายก็คือส่ำว่าล้านเก้าหั้นแหละเนาะยังอีก3,000กีบเพิ่นทอนมาน่ะ <laughs> ยังอีก3,000กีบแล้วก็พา ล้านเก้าแล้วก็พากันมาแล้วก็ซื้อโจ๊กซื้อหยังมาให้เพิ่นนำแหน่มาปะไว้ให้เพิ่น เนาะ ก็ตีไปก็พอดี อยากส่ำว่า2 ล้านนะประมาณ2 ล้านนี่แหละ ค่าใช้จ่ายในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ2 ล้านปลายๆ พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ดีใจนำน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาเนาะน้องเนาะถ้าว่า บ่มีเงินไปพาไปหาหมอก็ คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็โอ้เนาะ จักสิแนวใดได้จักสิเป็นแนวใด นี่ก็ถือว่าไปหาหมอก็ ขอให้ดีให้เซาเด้อน้องเอ้ยบัดนี้เด้อ ถ้าว่าเจ้าดีเซามื้ออื่นน่ะบ่าวสิพาไปเบิ่งที่อันโตที่ว่าหั้นเด้อ
โอเค
พาไปเบิ่งที่นัดกับสาวบุญสิพาไปเบิ่งที่พี่น้องเอ้ย เนาะ เอาหวังว่ามามื้ออื่นเพิ่นก็คือสิดีขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิบ่ได้พาไปหาสาวแพทย์อีกแล้วว่าเนาะ <laughs> ว่าสิคิดฮอดสาวแพทย์ได้เลยบ่อะไรกันเนาะ <laughs> บ่ได้เด้บ่ <laughs> เออเอาข้างหน้าไว้ได้เนาะมันไฟมันลุกแล้วมันเลือดแล้ว เดี๋ยวทางบ่าวก็สิได้พากันกลับไปได้บัดนี้เด้อ
โอเค
ไปเฮ็ดแนวอยู่ให้กินเด้อ ว่าสิได้กลับปะแล้วมีแต่เจ้าพักผ่อนกินยาแล้วก็นอนบัดนี้เด้อ
โอเค
อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาไม้บ่น้ำหรือว่าเอาตัวนี้เลย เอาไม้ก็ได้ น้ำเพิ่นก็ยังสองตุกคือเก่า เถอะเนาะถือว่าเป็น บุญของ น้องบ่าวสิงห์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า ได้แล้วน้องเอ้ยต้องจกมันบ่ได้ใช้น้ำหลายปานใดดอก จกมัน <laughs> จกมันบ่ได้ใช้น้ำหลายปานใดน้อยๆก็ได้ กินโจ๊กกินอาหารอ่อนไปก่อน กินเรื่อยเอาแล้ว เฮาก็กินบ่หลาย แต่ว่าเฮาก็กิน ค่อยกินเรื่อยเอา ค่อยกินมื้อเล็กมื้อน้อยไป อย่าลืมกินยาเด้อ มื้อแลงเด้อ
แม่น
อย่าลืมกินยา มันจั่งสิได้เซา แต่ว่ายาถืกนี่ ถ้าเฮาใช้ยาถืกนี่แป๊บเดียวมันก็หายเด้ ถ้าใช้ยาบ่ถืกนี่ กินยาแบบใดก็บ่ดี สมมุติว่าเฮาใช้ยาถืกปุ๊บนี่ มันจะดีโลดพี่น้อง มันจะห่วยไปโลดแหละ ถ้าที่ว่าบ่าวแสนเคยเป็นนะ มันก็สิลด ลด ลด ลดลงมาเรื่อยๆ อันนี้ว่าถามน้องเพิ่นผู้ใดก็ เอ้า ยังเจ็บยังหนุนอยู่หวา <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> มื้ออื่นว่าสิมาใหม่เด้อ เซาไวๆ แข็งแรงไวๆ พี่น้องเอ้ย จั่งว่ากันเนาะน้องเนาะ มา ให้น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่ ให้อยู่ได้กินซะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงๆ เนาะ เอา ถือว่าก็ทางเฮาก็สิได้เดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีหยัง เดี๋ยวจะจัดแจงยาไว้ให้เพิ่นก่อน แล้วก็สิเดินทางกลับเมือบัดนี้ กลับบ้านกลับซอง ผู้คนก็ไปแล้ว เมื่อกี้นี่ก็ตรอบจอบแจ๊บเนาะ มาแล้วบัดหายไปเลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ผู้ใดตกทางพุ้นแหละเนาะ มืดกำลำแหล่เลย ป๊าโธ่ อ้อยเพิ่นแฮงงามบัดนี้เนาะ ฝนตกใส่ซุมื้อซุมื้อโลด โอ้ย แฮงสัตว์พี่น้องเอ้ย อ้อยเพิ่นก็ได้เนาะ เอา ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สุขกายสุขใจเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจเนาะ ทางแม่เพชรก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอบบุญขอบคุณที่ได้ชดซอยทางน้องสิงห์เข้ามาเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ เนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้ว สบายดี